แกงใบตูนนะเจ้า แกงใบตูนนะเจ้าเนาะ แกงแล้วก็จะนึ่งกันนะเจ้า นึ่งตูนเนาะ แกง แกงนะเจ้าเนาะ แกงใบตูนนะเจ้าจะนึ่งตูนนะ นี่อัน ล่างมาแล้วนะเจ้าเนาะ ล่างลูกบ้านนั้น จะก้อยมาแล้วจะแกงนะเจ้า แกงใบตูน แกงเจ้าแกง แกงก็แกงตุ้น แกงใบบอนแกงต้นบอน ขยะก็แกงนะเจ้าเนาะ กินเมืองเมือง ครับ เข้าเมืองเมืองกันล้ำน้อยนะเจ้า ล่างคำเป็นเศษ แกงเจ้าแกงใบตูน แกงต้นตูนใบตูน ให้แต่ร้าน แกงแซนแคบหมู กับตีนหมู เดี๋ยวจะได้ปั่นใส่ตัวกันนี่นะจ๊ะ อันนี้ก็ นึ่งมันสุกแล้วก็จะเอาไปปั่นใส่เครื่อง ใส่เครื่องปั่น นึ่งนะจ๊ะ ซอยตะไคร้ ใส่ตะไคร้สักหัว อืม ซอยตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ตัวนะ ปั่นเอาเจ้าบ่อนึ่งสุกแล้วปุ๊บเอาก็ มันย่างมันแหลวมันบ่แหลวเนาะอีข้าลาบเดี๋ยวใส่เครื่องปั่นเนาะเจ้า แกงงั้น ไปตูนไปเผือกเนาะ ไปบอนเจ้าแกงบอน ตั้งเหนือนะ แกงแห้งเจ้ามัน แกงแห้งๆเนี่ย แกงแห้งแค่น้อยนะเจ้าเนาะ แกงแรงแห้งแกงแห้งๆ เดี๋ยวพี่จะเอาใส่เครื่องปั่นเนาะเจ้า เครื่องปั่น พริกเปิ่นปั่นตัวบอนไปเลยเจ้า นี่ นักน้อยหอมจะได้นี่ นึ่งก่อนนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปปั่น แกงบอน แกงใบบอนถ้าเคยไข่เคยกินห้อง แกงใบบอนนี่ แกงบอนมาซ่อนแกงปีนะฮะ แกงใบบอน มอมอสักกำเนาะ ก็เขานึ่งเนี่ย เออ ใส่รสดี ใส่กะปิ ใส่ชูรสหน่อย เดี๋ยวจะเอาไปปั่น ปีหน่อยนะจ๊ะ ใบมะกรูด หากป้อมต้นหอม โอ้มันอย่ามาขึ้นเว้ยนี่ ใส่หาผักป้อมตัวนั้นจ้ะ หากผักชี เอาไปปั่น มันหอม นึ่งอยู่จ้ะ มันสุกเตี้ย จะเย็น ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดด้วย เจ้า เดี๋ยวมาชมกันเน้อ รอกินนะเจ้า